กระดูกทับเส้นหายปวดได้ไม่ต้องใช้เวลานานแค่ลองทำตามนี้สวัสดีครับไม่อยากผ่านมาวันนี้กันแล้วกันปวดหลังปวดหลังแล้วลงขาปวดสะโพกแล้วลงขาแล้วคุณเป็นกระดูกทับเส้นหรือหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทครับแล้วคุณบอกว่าคุณกินยาแล้วกายภาพแล้วนวดแล้วจัดกระดูกแล้วหรือแม้กระทั่งฝังเข็มหรือผ่าตัดมาแล้วคุณไม่ดีขึ้นครับนี่เลยครับวันนี้มาให้ดูครับเคสนี้มีอาการปวดเส้นประสาทครับแล้วก็รักษามาเยอะอาการก็ไม่ดีขึ้นล่าสุดครับให้หมอซันช่วยจัดยาให้ครับสวัสดีครับคุณหมอครับได้ทดลองหยุดยาแต่คุณหมอเรื่องกระดูกเส้นมา2 สัปดาห์อาการชาเจ็บดีขึ้นมากแทบจะมีอาการเจ็บขาและนั่นก็ไม่เจ็บติดตามคุณหมอเห็นไหมครับตอนนี้ดีขึ้นมากๆครับ2 อาทิตย์ก็ไม่แทบไม่มีอาการเลยเห็นไหมครับและแถมลองหยุดยาก็อาการปวดก็ไม่ได้กลับขึ้นมาเป็นด้วยเห็นไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นคุณสามารถหายปวดได้โดยทำอะไรที่คุณต้องกินยาให้มันครบครับครบไปเลยบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดขึ้นมาหน่อยนี่คือยาที่คนในส่วนใหญ่แต่คนที่ไม่ได้กินคือยาแก้ปวดเส้นประสาทอันนี้สำคัญมากๆเคลียร์ลองไปทำไปดูใครชอบพิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยแล้วเจอกันใหม่ที่วันนี้